การกดขี่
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 เวลาพูดถึงการกดขี่ คุณอาจจะนึกถึง แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
อ้าว แล้วเป็นยังไงอ่ะ
การกดขี่จะต้องมีอำนาจ เหนือ
แล้วอำนาจมาจากไหนอ่ะ
อำนาจสามารถมาได้จากอายุ
แล้วอายุเกี่ยวยังไง
นอกจากนี้อำนาจยังสามารถมาได้จาก
เพศ เชื้อชาติ
ศาสนา
การศึกษา
อาชีพ ภาษา
ฐานะทางเศรษฐกิจ
เดี๋ยวนะคะ ไม่ใช่แค่นี้
แล้วอะไรอีกอ่ะ
การกดขี่จะต้องประกอบไปด้วยอำนาจเหนือและระบบสนับสนุน เออไม่ใช่แบบนี้เสมอไปนะคะ ต้องมีทั้งสองอย่างนะคะ เราถึงจะเรียกว่าการกดขี่ค่ะ
โอ้ย ผมถูกเมียซ้อม อย่างนี้เรียกการกดขี่ไหมครับ
แบบนี้เราไม่เรียกการกดขี่นะคะ แต่เราเรียกว่าการสมยอมต่ออำนาจเหนือค่ะ
เฮ้ย
สรุปนะคะ การกดขี่จะต้องประกอบไปด้วยอำนาจเหนือและระบบสนับสนุนค่ะ สามารถติดตามชมคลิปความรู้เกี่ยวกับละครของผู้ถูกกดขี่อื่นๆได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ มาร็องดูเธียเตอร์ค่ะ